สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิกผมแท้ 100% เลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นงานทอแสกกลางแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอแสกกลางหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม สีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับของทรงนี้นะครับผม วิกผมแท้นะครับสามารถทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผม มีลูกค้าหลายคนนะครับผมถามผมมาว่าอายุการใช้งานใช้งานได้นานไหมอายุการใช้งานนะครับผมขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับผมถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็ใช้ได้หลายปีเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้า ด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้านะครับผมกันระคายเคืองนะครับผมไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอครับผมไม่เหมือนงานรุ่นเก่างานรุ่นเก่าจะเป็นช่องเป็นช่องนะครับอันนี้จะเป็นงานรุ่นใหม่นะครับผมน้ำหนักเบานะครับผมสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจทรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสีน้ำตาลประกายทองนะครับรุ่นนี้นะครับจะมี2สีนะครับสีน้ำตาลประกายทองและสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมจัดส่งให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมต่างจังหวัดนะครับผมจัดส่งขนส่งให้นะครับลูกค้าได้รับสินค้า 1-2 วันทำการนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมรายละเอียดทรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ สำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ